สวัสดีครับ ผมวินจาก Seven Creation นะครับ วันนี้เรามีของใหม่จาก HANSSHOW นะครับ ตัวจอใหม่ H หก นะครับ อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เราเป็นเจ้าแรกเป็นรถคันแรกในโลกที่ได้ติดเลยนะครับ จอ H หก ตัวใหม่จาก HANSSHOW นะครับ ต้องขอบคุณ HANSSHOW เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่เราได้เป็นรถคันแรกในโลกที่ได้ติดเลยนะครับ อย่าลืมติดตามวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะครับ สามารถสั่งก่อนได้นะครับ Pre-order อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจอใหม่อันเนี้ยทำอะไรได้บ้าง สมมุติเราจะปรับพวก setting ไม่ว่าจะเวลาหรือเอา day night mode หรือ tire pressure จะเป็น bar หรือ P S I sensor เรากดตรงนี้นะครับ กดค้างไปทางซ้ายเลย มันก็จะขึ้นมาจะเลือกภาษาเลือกอะไรว่าแต่พร้อม O T A upgrade O T A upgrade ก็คือสมมุติ Tesla มันเปลี่ยนระบบมันมีซอฟต์แวร์อัปเดต หรือแม้แต่ทาง HANSSHOW ด้วยซ้ำนะครับ เราสามารถ wireless update ได้เลยนะครับ ทุกเวลา พอเราเข้าโหมด Drive แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น user interface มี สาม อันให้เลือกเลยนะฮะ อ่ะ มันจะมีอันแรกนี้ แล้วก็อันที่ สอง จะมีพร้อมเกจกับ speedometer นะครับผม แล้วก็อันที่ สามสำหรับใครที่ชอบ old fashion style นิดนึง จอนี้ผมคิดว่าดีมากนะฮะ มันไม่จำเป็นต้องละสายตา เราเพื่อความปลอดภัยได้มองข้างหน้าเลยแล้วทุกอย่างอยู่ต่อหน้าเราเพื่อความสะดวก รวมถึงเราขับมาแล้วกี่กิโล แบตเหลือเท่าไหร่ Turn Signal Autopilot Lane Assist ครบหมดเลยนะครับ เพื่อความสะดวกของคุณ HANSSHOW Smart Your Vehicle ผมวินจาก Seven Creation นะครับ อย่าลืมติดตามทาง ไอ จี Facebook TikTok ทุก Social Media Platform เพื่อที่จะ up to date ว่าเรามีของใหม่ๆเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ